สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Anime Fruit Simulator
โอ้แมปสวยนะเนี่ย
ใช่แล้วภาพสีสันสวยสดงดงามชอบ
โอ้มีหมุนไข่ข้างหลังด้วยเหรอ
ใช่นอกจากหมุนไข่นะ
เดี๋ยวก่อนเฮ้ยทำไมมันเริ่มมืดๆแล้วอ่ะ
ฮะ มืดตรงไหนอะยังสว่างอยู่เลย
เนี่ยมันเริ่มมืดแล้วอ่ะพระอาทิตย์เริ่มตกแล้วเห็นเปล่า
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
โอ้ทำไมมืดเร็วจัง
เพิ่งจะเปิด จะให้ปิดซะแล้ว
โอ้มืดเฉยเลยทุกคน
ไม่เป็นไรงั้นเราก็เล่นทั้งมืดๆนี่แหละนั่นเดี๋ยวเราจะต้องไปตรงนู้นพี่ฝน
ตรงนั้นอะไรอ่ะ
ตรงนั้นจะเป็นเหล่าศัตรูที่เราต้องไปจัดการเขา
โอ้เป็นผู้ร้ายเหรอ
ใช่แล้วพวกโจรกับคนไม่ดี
อ๋อแสดงว่าเราเป็นตำรวจเหรอ
เราเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะเป็นคนปกตินี่แหละ
อ๋อแต่ว่าเรามีพลังขั้นเทพ
ใช่เกมนี้เขาบอกว่าเราจะต้องรวบรวมผลไม้ปีศาจ
รวบรวมผลไม้เหรอ
ใช่ผลไม้ที่มีพลังแตกต่างกันเฮ้ย
เนี่ย พี่ฝนเจอลูกอะไรก็ไม่รู้ตกอยู่ตรงเนี้ย
โอ้อะไรอ่ะ
ลูกอะไรอ่ะเหมือนองุ่นเลย
ใช่แล้วโอ้โกมุผลโกมุพี่ฝน
คืออะไรอ่ะ
ผลยางยืด
โอ้ลูฟี่เหรอ
ใช่แล้วโอ้โหอยู่ดีๆก็ได้ผลมาเฉยเลยอ่ะ
นี่ถ้าไม่ได้พี่ฝนบอกนี่ก็ไม่ได้แล้วพี่ฝนเก็บไปแล้วก็หมดอดกัน
โอ้โถเอ้ย
<laughs>
เอาเดี๋ยวใส่ก่อนเอาอยู่ไหนอ่ะ
ฮะอยู่ที่ผลไม้ไง
เออจริงด้วยนี่โอ้โหผลโกมุโผล่มาปุ๊บได้ผลโกมุเลย
โอ้ยสุดยอดไปเลยอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อเป็นท่ามี1 2 3อ่ะ
อ๋อมาแบ่งกันบ้าง
เอาแบ่งไม่ได้กินแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเป็นไงนะกดให้ดูดิ
นี่ปังเอานี่ต่อยธรรมดานี่นะ
ใช้เอฟเฟกต์ดิ
นี่ต้องกดเลขหนึ่งเฮ้ยเมื่อกี้อะไรแวบๆใช่แล้วแขนยืดไปข้างหลัง
แขนไงแขน โอ้สุดยอดไปเลย
อ๋อพี่เอกกดตัวอื่นไม่ได้เขาไม่ให้กดเขาบอกเสียตังค์
มีหมายเลขให้เรากดแค่หมายเลขเดียวแค่นี้เราก็ชนะแล้ว
นี่ 22เลยอ่ะ
โอ้ยสุดยอดไปเลยอ่ะ
นี่22โอ้โหนี่หมัดยางยืด
โอ้สุดยอดเลย
หมัดยางมืดด้วยมืดตื้อ
พี่ฝนอยากได้มั่งอ่ะ
อยากได้มั่งเหรอเออข้างหลังอ่ะมันมีตู้เหมือนแบบให้เราหมุนไข่สัตว์เลี้ยงด้วยนะ
ตู้อะไรอ่ะ
นั่นไงทางนู้นน่ะ
เอาพาไปเลยพาไปเลย
ไปเราจะเล่นกันในความมืดนี่แหละ
ก็เขาไม่สว่างให้เราเราก็เล่นมันทั้งอย่างนี้แหละ
นี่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 โอ้โห
มาเร็วๆนั่นนะนั่นนะเห็นมีไข่อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวก่อนเก็บตังค์ก่อนดิ ใช่แล้วน่าจะเป็นไข่สัตว์เลี้ยงของเกมนี้อะนะว่าแต่ว่าแล้วถ้าเราต้องเดินตามหาผลไม้ปีศาจเมื่อไหร่จะเจอเนี่ย
เราก็หมุนเอาเลยไม่ได้เหรอ
ต้องดูก่อนโอ้โห50 Robux
โอ้ราคาแรง
อันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยเขามีเกิดใหม่ด้วยนะมี rebirth
มี rebirth เหรอ rebirth คืออะไร
rebirth ก็เกิดใหม่ไงแล้วก็ได้พลังคูณ2อะไรเงี้ย้
โอ เข้าใจแล้วหมายความว่าเราจะต้องซื้อสัตว์เลี้ยง
ตังค์ไม่พอมี200เอ้ยมี144โอ้โหเป็น 10M เลย
แล้วก็นี่เลยต้องหมุนไข่กรุกกุ๊กกุ๊กกรุกกิ๊กกิ๊ก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอ้ยพี่ฝนนี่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 
อะไรเหรอ
ร้านขายผลไม้ปีศาจ
อ๋อมีร้านขายด้วยเหรอแบบนี้ก็สบาย
2,000
2,000 อะไร
2,000 เพชร
2,000 ไดมอนด์เหรอ
โอ้โหนี่ผลความรัก
โอ
12,000 ผล้แก๊สผลน้ำแข็ง
เยี่ยมเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงพี่เอกได้ผลโกมุมากกว่าผลน้ำแข็งอีกเหรอ้
โอ
แล้วก็มีผลอะไรอีกอะ นี่พี่ฝนโอ้โหดูผลฟ้าผ่า
โหมีเหมือนองุ่นกันหมดเลยนะเนี่ย
นี่ผลมังกรโอ้โหอย่างเท่ 150M
ข้างหน้านั่นอะไรอ่ะ
ข้างหน้าก็ที่หมุนไข่ที่เราเพิ่งผ่านมาไง
พี่เอกลองหมุนให้ดูหน่อยสิมีลูกใหญ่ๆอยู่ตรงนั้นเห็นหรือเปล่า
นั่นไม่ใช่ไข่เฮ้ยอันนี้อะไรอะผลไม้เหรอหมุนได้ไหมเนี่ย
ลองหมุนดูหน่อย
ลองหมุนดูก่อนนะแล้วเอาอะไรมาหมุนนะ
ไม่รู้สิโอ้หมุนได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
ได้อะไรมา
เฮ้ยผลพาว
ได้พาวเหรอ
ผลมือ
โอ้หน้าตาดีนะ
อันนี้ผลอะไรอ่ะ กระลุกกุกกิ๊ก
น้อยหนาเปล่า
โอ้ผลทิ้งระเบิดอันนี้แย่หน่อย
อันนี้น้อยหนา
น้อยนะแล้วก็อันสุดท้ายอ๋อนี่ตรงนี้อ๋อเราสามารถหมุนได้อีกหนึ่งอัน
โอ้เมื่อกี้มี3เห็นมีอยู่3ครั้ง
อ๋อเขาให้มาแต่แรกอันนี้อะไรอ่ะ
หิมะ
หิมะเหรอ
อ๋อน่าจะเป็นบัวหิมะ
ทำไมหน้าตามันเหมือนไงนี่เลยโสมเกาหลี
บัวหิมะไง
<laughs> บัวหิมะเหรอ
อ๋อพี่ฝนได้อะไรมาก็ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้อะไม่รู้จักสักอย่างเดียว
เหรองั้นเดี๋ยวพี่เอกจะลองผลพวกนี้ดูก่อนนะ
อ๋อได้เลยได้เลย
เอาเริ่มจากผลอะไรดีอ่ะ
อันไหนก็ได้
ผลบอมแล้วกันผลระเบิดมาเร็ว มาเร็วพี่ฝนทางนี้เร็วเดี๋ยวไปดูกันว่าผลระเบิดหน้าตาเป็นยังไงนะ
เดี๋ยวพี่ฝนจะลองใส่ผลไม้ของพี่ฝนที่หมุนมาได้เมื่อกี้ดูหน่อยนะ
ได้ ฮึบปัง
โหแรงเหมือนกันนะเนี่ย
ลดไปติดเดียวเองอ่ะ
โอ้ยสุดยอดเลย
ได้หน่อยเดียวเองอ่ะไม่ถึงขีดเลย
อ๋อ
แล้วก็ต่อไปก็เป็นผลพาวนี่
ผลเผา
ผลพาวฮึบ ปึ้ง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 โอ้โหทีละสอง
โอ้ โอ้ เยี่ยมเลย
ได้ประมาณ18อ่ะ
โอ้ โอ้สีแดงชอบชอบชอบ
เอาละแล้วก็ผลสุดท้ายเลยนี่ผลสโน
เป็นไงมั่งอ่ะ
ลองดูนะผลหิมะเฮ้ยโอ้โห
ฮึบตึง
เฮ้ยอันนี้แรงแถมระเบิดด้วยอ่ะ
โอ้โหแรงจัดเลยอ่ะ
เฮ้ยใช้นี้ดีกว่า
อ๋อเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เฮ้ยของพี่ฝนทำอะไรอ่ะ
อ๋อพี่ฝนก็ต่อยอ่ะ
ต่อยเฉยๆแล้วผลไม้อ่ะ
ยังไม่ได้ใส่ใส่ไม่เป็น
อ้าวกดนี่ไงกดที่กระเป๋าแล้วก็ใส่ผลไม้อ่ะ
<laughs> เอาเดี๋ยวลองดูก่อน
ใส่เลยใส่เลยอยากเห็นอยากเห็น
นี่ไงเดี๋ยวกำลังจะเปิดใส่อยู่
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ตุ้มมาแล้ว
อะไรของพี่ฝนเนี่ย
ไม่รู้อะอะไรไม่รู้ม่วงๆอ๋อ
ม่วงๆเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อ
ตุ้ม
กาวิตี้โอ้โหผลแรงโน้มถ่วง
ตุ้มเลยตุ้มเลย
มันไม่ใช่ธรรมดาแล้วของพี่ฝนเนี่ย
อ๋อแล้วมันคืออะไร
มันเป็นผลแรงโน้มถ่วงแล้วมันเป็นวงกว้างด้วยดูดิ
จริงเหรอ
โอ้โหอย่างนี้ยืนฟาร์มสบายเลยเนี่ย
อ๋อจริงเหรอ
จริงดิ
อ๋อพี่ฝนได้ของดีมาเหรอ
เฮ้ยมาหมุนไข่สัตว์เลี้ยงดีกว่า ทำไมพี่ฝนได้ของดีกว่าตลอดเลยอะ เอาละพี่เอกได้น้องกูต่ายมา
พี่ฝนเก่งละมั้ง
คูณ 1.1 เหรอเอาใส่ไปก่อนแล้วกัน เอาละพี่ฝน
ฮะ
เดี๋ยวเอกจะหมุนสัตว์เลี้ยงไปอีกนิดหน่อยแล้วกัน
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวพี่ฝนจะจัดการเหล่าร้ายตรงนี้ให้หมดเลย
เดี๋ยวเราจะเปิดประตูไปยังด่านถัดไปด้วยนะ
ได้เลย
นี่ใส่ได้กี่ตัวเนี่ย
โอ้ได้คุณกระต่ายมาเหรอ
เขาใส่ได้5ตัวทำไมพี่เอกใส่ได้แค่อันเดียวอ่ะ
เช้าแล้วเช้าพอดีเลย
โอ้โหหมุนเสร็จก็เช้าพอดีเลย
เช้าพอดีเลย
เดี๋ยวเราจะโอ้โหดูพี่ฝนดิ
นี่ไงจัดการตึม
ฟาร์มได้ขี้โกงมากเลยลงมาทีนึงทั้งวงเลยอ่ะ
ตึม เป็นวงวงวงเลยอ่ะกระจายรอบตัวเลย
นี่พี่ฝนได้ตังค์เยอะกว่าพี่เอกแล้วสิเนี่ย
ตังเหรอไม่รู้อ่ะ
อ้าวอยู่ข้างบนไงทางขวามือ
<laughs> ก็น่าจะใช่อ่ะนะ
เอาละเดี๋ยวเราจะต้องรีบเก็บเงินให้ได้ 5,000 แล้วเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งตรงข้ามนะทุกคน
ตึ
ตรงนู้นเป็นโซนอัปเกรดซึ่งใช้เพชรเป็นพันเหมือนกันไม่ไหว
ม โอ้ของพี่เอกนี่ก็เป็นน้ำแข็งละลายมาเลยอ่ะ
หรอโอ้นี่มานี่แล้ว
เข้าได้แล้วเหรอ
เข้าได้แล
โอ้เข้าได้เร็วมากเลยรอพี่ฝนหน่อยนะ
้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
โอ้อันนี้เป็นทหารเรือที่ไม่ดีคนนี้พี่เอกจำได้เลยในเรื่องอ่ะ
อ๋อ ต้องจัดการ
ใช่นั่นไงข้างหน้านั่นน่ะนายพลมอร์แกนอ่ะเขาเป็นคนไม่ดี
ตึม ตึม
เราต้องไปจัดการเขาแล้วก็เอาตังค์มา
เราจะต้องช่วยเพื่อนของเรา
ใช่แล้วนี่ชาวบ้านปิดประตูเงียบเลยเห็นเปล่าไม่กล้าออกมาเนี่ยพี่ฝน
กลัวกันหมดเลยคนไม่ดีเราจะต้องช่วยเขาจัดการ
เอาล่ะเดี๋ยวขอฟาร์มตรงนี้แป๊บหนึ่งนะทุกคนนี่
ได้เลยได้เลย
ปรื๊ดปื๊ดปื๊ด เดี๋ยวพี่เอกจะลองใช้อันนี้ดู ได้มาใหม่
ได้อะไรมาใหม่
คุณเอเลี่ยน
คุณเอเลี่ยนเหรอ
ใช่คูณ 1.75 เลย
โอ้ดูอะไรนี่เร็ว
อะไรอ่ะ
พี่ฝนมีดาบเรนโบว์
เฮ้ยทำไมของพี่ฝนเป็นสีลุ้งอ่ะ
<laughs> ไม่รู้ได้ดาบเรนโบว์มาสวยมากเลย
นี่พี่เอกได้ขวานจากคุณนายพลมอร์แกนมาแต่ก็ไม่ลุ้งอ่ะ
จริงเหรอ
แสดงว่าพี่ฝนต้องเอาไปใส่กับอะไรสักอย่างถึงเป็นสีลุ้งอ่ะ
ใส่อะไรอ่ะ พี่ฝนไม่ได้ใส่เลยเลยอยู่ดีๆก็มีมาแล้วก็เอามาใช้เฉย
หรือว่าเป็นเพ่อผลไม้ปีศาจของพี่ฝนกันนะ
งั้นเหรอ
อ๋อ
โอ้ได้ของดีมาไม่รู้ตัว
โอ้ดีจังเลยทำไมเรนโบว์อยู่คนเดียวอ่ะ
แถมมีนั่นด้วยนะอะไรก็ไม่รู้ไอ้สีเขียวๆอ่ะ
อะไรเขียวๆเหรอ
ไม่รู้ลูกอะไรก็ไม่รู้
ลูกอะไรอ่ะ
เดี๋ยวลองใส่ให้ดูก็แล้วกันลูกอะไรจำไม่ได้
อันสีเขียวเหรอ
อ๋ออันสีเขียวอ่ะ
ผลอะไรของพี่ฝนเนี่ย
ไม่รู้เนี่ย
โอ้แล้วดูดิขี้โกงอะฟาร์มทีเป็นวงเลย
เรียบร้อย
เดี๋ยวพี่เอกลองใส่อันนี้ดูแล้วกันนี่ใส่สัตว์เลี้ยงเพิ่มเติมซื้อมาใส่เพิ่มจะได้เร็วขึ้น
ใส่อะไร ได้อะไรมา
นี่ครบ5แล้วนี่
เน่มาอวดมาอวด
อะไรอ่ะ
พี่ฝนมีสัตว์เลี้ยงเป็นเห็ด
ไหน
นั่นน่ะเห็ด
โอ้ทำไมได้แต่ของดีกว่าของพี่เอกทั้งนั้นเลย
นี่ไงเขียวเขียวนี่ไงเขียวเขียว
ไหนเขียวๆ
เนี่ยเมื่อกี้เติมเลยเติมเติมเติมเลย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ฝนนั่นมันอะไรอ่ะ
<laughs> ไม่รู้
มันเขียนว่าอะไรอ่ะ
เขียนว่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยแล้วพี่ฝนได้ผลอะไรมาอีกแล้วเนี่ย
ผลเขียวเขียวอ่ะสายฟ้า
โอ้โห สายฟ้าเหรอ โหอย่างเท่เลยอ่ะ
พี่ฝนเป็นเทพ
เป็นเทพไปแล้ว
<laughs>
ทำไมพี่เอกกลายเป็นแค่คนธรรมดาเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวเมื่อกี้มีอะไรไม่รู้อ่ะขวานอ่ะ
ขวานได้ขวานมาเหรอ
ขวานเรนโบว์
เอายังได้ขวานเรนโบว์มาอีก ยังไง ทำไมพี่เอกได้แต่ขวานธรรมดาเนี่ย
ของพี่ฝนเป็นเรนโบว์อ่ะ
โอ้ยอยากได้มั่งจัง
เติมเลยเนี่ยเห็นไหมพี่ฝนก็อยากได้พลังเอลซ่าของพี่เอกเหมือนกัน
เอาไปทำอะไรพลังเอลซ่า
นั่นนะพลังน้ำแข็งอ่ะ
อ๋ออยากได้น้ำแข็ง โอ้แต่พี่เอกอยากได้ที่พี่ฝนมีจังเลย แรงทุกอย่างเลยนะ
เติมเลยนี่
เนี่ยเดี๋ยวรีบฟาร์มตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปประตูถัดไปเท่าไหร่นะ 50,000 ใช่ไหม โอ้ถึงเท่าไหร่แล้วของพี่ฝนพี่เอก 40,000 แล้วนะ
เดี๋ยวพี่ฝนใส่ขวานไม่เป็นน่ะ
ใส่ขวานกดเข้าไปที่รูปกระเป๋าแล้วก็กดข้างล่างไปที่ weapon น่ะ
อ๋อเราก็จะมีขวานใช่ไหม
ใช่พอกดไปที่ weapon ก็ได้นี่พี่เอกใส่โค้ดลงไปเนี่ยเขียนว่า dragon อะไรสักอย่าง release เนี่ย
อ๋ออย่างนี้นี่เองเนี่ยกำลังใส่ขวานหาขวานไม่
ใช่พอใส่ dragon release เข้าไปทุกคนเราจะได้หมุนอะไรนะผลไม้เพิ่มมา25อันเลยนะ
โอ้จริงเหรอใส่ขวานได้แล้ว
งั้นฟันไปก่อนเดี๋ยวพี่เอกจะไปหมุนอะไรนะหมุนผลไม้ปีศาจ25 อันก่อน
โอ้ ขวานของพี่เอกเป็นขวานแบบธรรมดาสนิมใช่ไหม
เออ
ของพี่ฝนเป็นเรนโบว์
เอย
<laughs> อวดใครไม่ได้เนี่ยอวดกันเองไปก่อนก็แล้วกัน
เดี๋ยวพี่เอกจะหาให้ได้เลยแต่ตอนนี้ขอมาหมุนตรงนี้ก่อนนะ
ได้โค้ดมาแล้วหมุนได้25ครั้งเลยเหรอ
ใช่หมุนฟรีต้อง25ครั้งดีจังเลย
โอ้สุดยอดไปเลยงี้ต้องบอกเพื่อนว่าต้องใส่อะไรเข้าไปนะ
อ๋อเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นี่ไงอ้าวโอ้นี่ต้องหมุนทีละอันถ้าอยากหมุนหลายอันพร้อมกันต้องเสียตังค์
โอ้สุดยอดเลยสีนี้สวย
เอฟเฟกต์เกมนี้แบบอลังการมาก
เฮ้ยอยากได้อยากได้
หมุนดิ
หมดแล้ว
หมดแล้วอะไรของพี่ฝนก็ใส่โค้ดเข้าไปดิ
ใส่โค้ดไม่เป็น
โธ่เอ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะผลอะไรอ่ะบาลี
โอ้ อันนี้เหมือนคริสตัลเปล่งประกายระยิบระยับ
อ๋อต้องเป็นผลในนี้แน่เลยผลบาเลียน่ะ
อันนี้อะไร
อันนี้เอ้ยผลหัวใจ
โอ้หัวใจสวยมากเลยขอสักดวง
เมโรเมโร
ขอหัวใจดวงหนึ่ง
ต้องหมุนเอาเอง
ได้อะไรมา
อันนี้ผลระเบิดอีกแล้ว
อันนี้เป็นน้อยหนา
ได้ลำบากเหลือเกินอันนี้มีเครื่องฟิลด้วยพี่ฝน
เครื่องฟิวเหรอ
ใช่แล้วประตูที่3เข้ามาเจอเครื่องฟิล
ฟิวชั่นเหรอ
ใช่เขาบอกว่าให้เลือก3รายการที่เป็นรูปแบบเดียวกันเพื่ออัปเกรด
อ๋อ เอาอันไหนอ่ะ
ไม่รู้ดิอันข้างล่างผลควันเหมือนหัวไชเท้าเลยอ่ะ
งั้น พี่เอกก็เลือกอันที่ชอบก็แล้วกัน
โอ้ยจริงๆอยากได้ผลเนี่ยผลอิโตะเอ้ยไม่ใช่ดิ ผลไอ้นั่นน่ะผลหิมะแต่ว่าผลหิมะได้แค่อันเดียวเองอะ
เอาไม่เป็นไรก็เอาอันไหนก็ได้
อันไหนก็ได้เหรออันนี้ก็น่าสนใจนะผลพาวเนี่ย
อ๋อ
เอาผลบาลิก่อนแล้วกันยังไม่ได้ใช้ ได้3อันนะแล้วก็ใช้เท่าไหร่เนี่ย
รวมเลย
5,000
5,000 ไดมอนด์
5,000 ไดมอนด์
เฮ้ยสุดยอดเลย
หมดเลย
หมดแล้ว
เกลี้ยงเลย
เกลี้ยงเลย
โหลองดูดิได้อะไรมา
ได้อะไรมา
ไปที่ ผลไม้ แล้วก็เอาอันนี้ออก
แล้วเราก็เอาอันที่มันอัปเกรดมา
นี่ไงนี่ไงเลเวล1นี่อันนี้เลเวล 2นี่ไงใช้ได้2ท่าจริงๆด้วย
ไม่ใช่ที่สอง เอาลองดู
เดี๋ยวลองดูก่อนนะท่าที่1ปัง
อ๋อ
ฮะ
แค่นั้นเหรอ
ฮะ
<laughs> นี่ไงเห็นไหมพี่ฝนอวดขวาเลยขวาเล่นโบเห็นไหม
นี่เราตีธรรมดายังแรงกว่าเลยดูดิ
เป็นไงมั่ง
4ทีตีธรรมดาลด <laughs> โห อ๋อมันท่าแรกลืมไปต้องใช้
ต้องท่าสอง
ท่า2ลืมโทษทีท่า2อันนี้ เอานะท่า2นะ
ลอยอยู่เนี่ย
ปึ๊บ
โอ้
อะไรอ่ะ
เหมือนมีอะไรบางอย่างลอยลงมา
งั้นซูมออก ปึ๊บ
โอ้
อ๋อ มือ
มือ
<laughs>
แล้วทำไมเราจะต้องพูดพร้อมกัน
ไม่รู้แค่เป็นมือแค่นี้เหรอ
สวยดีนะ
มันสวยแต่ดูพลังที่ลดดิ
ทำไมอ่ะ
เนี่ย3ทีเพิ่งจะลดรวมกันได้1ขีดเอง
โอ้แต่ก็สนุกดีนะเอฟเฟกต์เขาเยอะดีอะชอบชอบชอบ
เอฟเฟกต์เขาก็อลังการดีนะเอาเป็นว่าเราก็ได้ทดลองแล้วมาจนถึงเครื่องฟิวชั่นแล้ว วันนี้ก็คงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนถ้าทางต้องไปฟาร์มกันอีกยาวเลย
นี่อวดยังเมื่อกี้
อวดอะไรอ่ะ
นั่นไงขวาเรนโบว์
ขวานเรนโบว์อวดไปแล้วไง
เอาอวดไปแล้วเหรอ
โอ้โห เอาอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับพี่เอกพี่ฝนด้วยนะจ๊ะวันนี้ต้องลาไปก่อนบุยบุย
บุยบุย